Honda CRV 2.4 EL ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 19.20 ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะราคาค่าตัวมาดีมากนะ 659,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าได้รถ 7 ที่นั่งตัวท็อปไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครสนใจหารถไปใช้งานอยู่แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วยผ่อนเริ่มต้น 11,000 เท่านั้นนะ รายได้ 22,000 ขึ้นไปเป็นเจ้าของรถสวยๆคันนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะที่ราคาค่าตัวเนี่ยถือว่าดีมากๆนะคะ ลูกค้าหาไม่ได้อีกแล้วนะลูกค้าใครสนใจหรือว่าหารถไปใช้งานอยู่ รีบมาจับรีบมาจองคันนี้ได้เลยนะคะ ติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาถึงที่เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้ด้วย ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ แล้วก็ rate ดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้น 2.49% เท่านั้นนะ ใครสนใจนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมทั้งคัน การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนขอแจ้งก่อนว่าไม่ได้ป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนป้ายให้ใหม่เป็นป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ รถสีบรอนซ์เงิน สีเดิมโรงงานไม่มีการกลับสีเปลี่ยนสีสันเหลี่ยมคมของตัวรถนี้เห็นชัดเจน ไม่มีลักยิ้มนะคะ ไฟหน้า LED มาพร้อมกับไฟ daytime มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สภาพสวยๆเลย คันนี้นะคะ ลูกค้าเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะนะ ไมล์อยู่ประมาณ 141,000 โลเท่านั้นเองนะคะ แถมออปชั่นให้มาแบบครบๆแล้วด้วย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้าง แล้วก็มือจับประตูสีด้านเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ส่วนภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าคุมโทนสีดำนะ คุมโทนสีดำตัดด้วยลายไม้ดีไซน์มาให้สวยหรูเลยนะคะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start พวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับ Cruise Control มีกล้อง blind spot ด้านข้างให้ด้วยนะคะ แล้วก็กุญแจสำรองมีมาให้ครบเลย 2 ดอกนะคะ ไมล์141,000 โลนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคันนี้นะคะ ไมล์ก็ถือว่าโอเคไม่ได้สูงเกินไปนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เขาเข้าเช็คศูนย์ทุกรอบอยู่แล้วนะคะ สมุด warranty เขามีอยู่นะคะ ลูกค้านี่บอดี้เดิมๆนะคะ ระบบความปลอดภัยเขาก็ให้มาแบบครบๆเลยนะ ได้จอ touch screen นะคะ ลูกค้ามีกล้อง blind spot ด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกระจกด้านซ้ายนะ แล้วก็กล้องถอยหลังก็มีมาให้ครบเลยนะคะคันนี้แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน4ล้อนะคะคันนี้นะใครหารถครอบครัวไว้ใช้งาน ใน rate ราคาไม่แรงนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ 659,000 บาท ลูกค้าขานัดเป็นเซลล์ที่เพชรยนต์มา 4 ปีนะ ราคานี้บอกเลยว่าหายากมากๆ วันนี้มีเข้ามาแล้ว 1 คันนะคะ ใครที่สนใจเนี่ยรีบทักรีบโทรมาได้เลยนะ เพราะว่าสเปคแบบนี้เนี่ยมาไวไปไวแน่นอนนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดง่ายๆ โครงสร้างรถเดิมๆนะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่าร่องรอยของการขยับเขยื้อนนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆเลยนั่งกันสบายๆ แอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เสียบชาร์จแบตด้านหลังก็มีมาให้ พับเบาะได้นะ แล้วข้อดีของรถ Honda เวลาพับเบาะเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะได้เป็นระนาบเดียวกันเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าโคตรคุ้ม ใครสนใจนะคะ รีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ลูกค้า rate แบบนี้มาไวไปไวแน่นอนนะ เป็นตัวท็อปราคาไม่แรงด้วยนะคะ CRV 2.4 EL ขับเคลื่อน4ล้อ ปี 19.20 นะ ประตูด้านหลังเนี่ยได้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้านี่ body เดิมทั้งคันนะ body กว้างๆนะคะ เป็นตัว 7 ที่นั่งนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างให้เลย ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะลูกค้ายังไม่ได้เก็บงานไม่ได้ปรับสภาพใดๆ รีบมารีวิวให้ชมก่อนใครเลยนะคะ ลูกค้าได้เห็นสภาพรถสดๆที่เข้ามาใหม่นะที่เพชรยนต์เลยนะคะ ลูกค้า body รอบคันเนี่ยไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยชนหนักเข้าโครงสร้างนะคะ เราการันตีโครงสร้างให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าซื้อรถที่เพชรยนต์ได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะ สภาพสวยๆแผ่นเพจของรถมีติดให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าเช็คข้อมูล เช็คประวัติศูนย์ Honda ได้ออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ถ้าตรวจเจออย่างใดอย่างหนึ่งนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่อง เรารับซื้อคืนให้เต็มจำนวนเลยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำไปหนึ่งทางเลือกเลย ติดต่อหานัดได้ตรงได้เลยนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคันนี้ 7 ที่นั่งตัวท็อปนะคะ CRV 2.4 EL ขับเคลื่อน4ล้อปี 19.20 659,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000 เท่านั้น ใครสนใจห้ามพลาดเลยค่ะ